โจทย์ Quarter Exam ข้อนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Powers of Complex Number ค่ะ เห็นจากโจทย์นะ ตัวบนนะคะ มันก็จะเป็นตัว power ตัวล่างก็จะเป็น power ปกติถ้ามันเป็น cos แล้วบวก i sin เนี่ยมันจะเป็น cis ได้เลยเนาะถ้ามันเป็นบวกนะคะ เพียงแต่ว่าตัวบนเนี่ยพอมันติดลบอะค่ะ มันมีลูกเล่นที่เราจะต้องมาปรับอะไรบางอย่างก่อนอะครูยกเฉพาะตัวข้างบนมา เป็น cos theta ลบ i sin theta แบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยครูจะทวนนิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง cos กับ sin ว่าจริงๆ ถ้ามันเป็นเรื่องของ cos ลบอะค่ะ มันจะได้ cos theta ถ้าเป็น sin ลบ มันจะได้ลบ sin theta เนาะจริงๆอ่ะที่ครูพูดให้เห็นแบบนี้เป็นเพราะว่าครูกำลังจะบอกว่าไอ้ cos ที่มันเป็นบวกเนี่ยจริงๆมันอาจจะมาจาก cos ที่เป็นลบ sin ที่มันติดลบมันอาจจะมาจาก sin ที่มันเป็นแบบลบ theta อยู่ข้างใน ฉะนั้นครูปรับเลยค่ะ มันก็จะกลายเป็น cos ลบ theta แล้วก็บวก i sin ลบ theta เนาะ คือจริงๆ มันต้องมีการปรับนิดนึงเพื่อให้เครื่องหมายระหว่าง cos กับ sin อะค่ะ ที่มันจะกลายไปเป็น rc ที่เราท่องกันได้เนี่ย มันควรจะเป็นบวก ฉะนั้นเราปรับเข้าไปหา theta ก่อน ลองทำกลับดูนะคะ cos ลบได้ cos sin ลบได้ลบ sin อ่ะโอเค confirm ถูกแล้ว พอเป็นแบบนี้ปุ๊บครูก็จะปรับให้มันเหลือเป็น r cis เนาะ ครูก็จะปรับให้มันเป็น cis เลย แล้วก็ theta ก็จะเป็นลบ theta เนาะ ถามว่าในที่นี้ r คืออะไร r เปรียบเหมือน 1 ค่ะ เออ ไม่มีตัวเลขก็รู้เองว่าคือ 1 เขาบอกว่าพอเป็นตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะเอาตัวเนี้ยไปยกกำลัง 3 ได้เลยค่ะ เพราะว่าสูตรของ n power เนี่ย มันเป็นเรื่องของครูขอทวนนะ ปกติ z เนี่ยมันจะเป็น r cis ถ้ามันเป็น polar form นะคะ คือ r cis แล้วก็ theta ถ้าจะเล่นเรื่องเกี่ยวกับ power หมายความว่าเราจะเอา r เนี่ยยกกำลัง n ส่วน cis เนี่ยเราจะเอา n ไปคูณกับ theta หรือตัว argument แบบนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยโจทย์เขาให้มาครูเขียนเป็น cis ลบ theta ตัวนี้เลยแปลงมาเป็นตัวนี้ แล้วทั้งหมดเนี่ยยกกำลัง 3 ฉะนั้นจากตรงนี้ค่ะ เราใช้สูตรจากตัว n power ที่ครูเขียนไว้เมื่อกี้เลย เปรียบเหมือน 1 เนาะยกกำลัง 3 ได้ 1 ใช่ไหมคะ แต่ครูจะเขียนเพื่อทวนสูตร ต่อไปครูจะเขียนเป็น cis ค่ะ และเอาตัว power ตรงนี้คือเลข 3 ตรงนี้เอาไปคูณกับตัว theta นะคะ ตามสูตรเลย มันก็จะกลายเป็นลบ3 theta หรือว่าลบ3 argument นะ ทีนี้ตัวข้างล่างอะค่ะ มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ cis ได้เลย เพราะระหว่าง cos กับ sin มันเป็นบวกอยู่แล้วเนาะ ครูก็จะเขียนเป็น cis แล้วก็เป็น theta ได้เลยค่ะ แล้วยกกำลัง 4 เออบางคนบอกว่าเออแล้ว r ล่ะ จริงๆ r ก็คือ1อะนะคะเนาะ เออถ้าไม่มีรู้เองว่าคือ 1 ทีนี้ครูจะเล่นสูตรในเรื่องของตัว power ว่าโอเคมันก็คือ 1กำลัง 4 เนาะ มี cis ใส่ cis ค่ะ ส่วนเอา n ก็คือ 4 ไปคูณกับตัว theta หรือตัว argument แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยข้างบนกับข้างล่างมันหารกันอยู่ค่ะ มันหารกันอยู่ ครูตั้งหารจากตัวตำแหน่งตัวนี้เลยละกัน ทีนี้เวลาพอมันหารกันนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าตามสูตรเป็นเรื่องของ division เนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันมี r n หารกันขอทวนแล้วกันนะคะ ปกติ n 1หารด้วย n 2เนี่ย เป็นการทวนในเรื่องของ division ไป มันคือเอา r 1หารด้วย r 2แล้วก็ cis นั่นแหละ ส่วนตัว argument นะคะ เอา 1 ในที่นี้คือตัว argument ข้างบนเนาะ ลบ argument ข้างล่างค่ะ ในที่นี้เหมือน 1 หาร 1 ก็จะได้ 1 ฉะนั้นครูไม่เขียนแล้วนะคะ ต่อไปเป็น cis ค่ะ argument ด้านบนคือลบ3 theta แบบนี้เนาะ แล้วก็ลบ4 theta แบบนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็น cis ของลบ7 theta แบบนี้ ทีนี้บางคนเนี่ย teacher บางท่านเนี่ยจบแค่นี้ให้คะแนนละ แต่ว่าสำหรับครูนะคะคำว่า simplify มันควรจะไปต่อ เพราะว่ามันไปต่อได้ไง จากที่มันเป็น short term อยู่ครูจะแตก cis ออกมาเป็น cos ลบ7 theta แล้วก็บวก i อ่ะตรงนี้ครูปิดก่อน บวก i sin ลบ7 theta แบบนี้ ถามว่ามันแค่ต่อแค่นี้หรอ เปล่า มันต่อได้มากกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ มันเป็นยังไงก็จากที่ครูเขียนไว้จากตัวเนี้ยเนี่ย ตรงนี้เลย cos ลบได้ cos sin ลบได้ลบ sin ครูจะกลับไปสิ้นสุดอยู่แค่ตรงนั้น cos ลบใช่ไหม ได้ cos Sin ลบได้ลบ sin ค่ะ ก็จะเป็นลบ i sin แล้วข้างใน argument มันก็จะปรับเป็นบวก เขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นครูครูจะไปถึงที่สุดบรรทัดสุดท้ายนะ ครูฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ